ก็เขาบอกเป็นกาแฟเนาะ เจ๊สองคนก็บอกเอ๊ะกาแฟมันจะมาช่วยเราได้ยังไงเนาะแล้วก็มีสีสมุนไพรอีกแล้วก็มีสารสกัดอีกรวมกัน22ชนิดแล้วมันจะมาช่วยตอบโจทย์โรคเราได้ไงขนาดเราไปหาหมอตั้งหลายหมอมันไม่หายใช่ไหม พออ่ะเราก็บอกไม่เป็นไรลองเนาะลองกิน อันนี้อ่ะพอเราเปิด เอ๊ะทำไมชงแล้วมันได้กลิ่นกาแฟนำอ่ะเพราะทุกทีนี่กลิ่นสมุนไพรจีนมันจะแรงอยู่แล้วใช่ไหมทีนี้กลิ่นสมุนไพร
ค่ะ
อันนี้กลิ่นกาแฟก็ยังนำอยู่ก็เลยชงกินครั้งแรกก็กินก็อย่างนั้นแหละยังไม่เปิดใจใช่ไหม พอกินไปได้สัก หลายๆวันนี่เอ๊ะทำไมยังมันปวดแบบปวดรุนแรงปะทุขึ้นมาอีกอ่ะ
อืม
ก็โทรไปบอกพี่น้อยมันทำไมปวดขึ้นมากอ่ะไม่เห็นแบบพี่น้อยบอกว่ากินแล้วมันดีขึ้นเลย พี่น้อยก็คนกินหน่อยนะอ้าวคนอีก อ้าวก็เป็นอีกครั้งหนึ่งแบบว่าข้างซ้ายยังไม่หายข้างขวามาอีก โอ้ยตายแล้วทำไงดีโทรไปหาอาจารย์ออยลี่บอกอาจารย์ออยลี่เจ๊ทนไม่ไหวเลยนะมันปวดปะทุกันมาหมดเลยอ่ะทำไงเขาก็บอกว่าอาจารย์ออยลี่ก็บอก เจ๊ใจเย็นๆอดทนกินมันอาจจะปะทุใช่ไหมแบบเคสที่ หมอโรงพยาบาลไม่รับแล้วยังหายเลย
อืม
เอาไงอ่ะทีนี้ เราไปหาหมอหลายหมอก็ไม่ตอบโจทย์อ้าวทนกินก็ทนไป ทีนี้เมื่อเราก็กินกาแฟอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะทนไป ก็ลืมไปเลยนะว่าปวดหายปวดตอนไหนจนแบบ วันหนึ่งเจฟฟี่ก็เอ่ยไปว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้ไม่เห็นคิตตี้บ่นปวดเลยอ่ะ ก็เลย ก็มาฉุกคิดคือมันหายไปตอนไหนไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
โอ
ใช่ไหม้ โอ้โหทำไมมันแบบ คือลืมไปเลยว่ามันไม่เคยปวดอีกแล้วอ่ะ
เจ๊เจ๊เจ๊กิตตี้ป่วยมากี่ปีนะคะ
ถ้ารวมๆแล้วนี่ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะประมาณ20กว่าปีอ่ะเพราะว่าช่วงนั้นมันยังไม่มีห้างใช่ไหมเราขายดีจนไม่มีเวลาตัวเองอ่ะใช่ไหม
โอ้โห เห็นไหม เห็นไหมคะปวดทรมานร่วม20
อันนี้มาแค่
ปีอ่ะ
ใช่ค่ะก็เลยแบบว่ามา2-3 ปีหลังนี่มันปวดแบบว่าโอ้โหยังอีกข้างอย่างเงี้ยไม่ทันอีกข้างมาแล้วบางทีขอโทษนะเท้าก็เป็นนะ ก็เลยบอกว่า
อืม
โอ้โหมัน มาเจอเนี่ย ถ้าจริงๆถ้าเจสังเกตจริงๆนะอาจจะไม่ถึงเดือนก็ได้ที่มันหายเนาะ
โอ
ถ้าขอบคุณไม่มี
้
ผลิตภัณฑ์ออกมาให้เจ๊ได้หายจากโรคนี้แบบแสบ
กินวันละกี่ซอง เจ๊กินวันละกี่ซอง
ครั้งแรกเจฟฟี่ก็บอกว่าให้ระดมกินไปเลย3 มื้อเลยใช่ไหมเช้ากลางวันเย็น
ระดมกินระดมกินอยากหายอ่ะมันต้องระดมกิน
ใช่ไหม ใช่
ต้องไปต้องเอาเป็นตัวอย่าง
ก็คือแบบ
ต้องระดมเลยเหรอ
ก็เหมือน
เจ๊กินอะไรเจ๊กินกาแฟหรือโกโก้
ครั้งแรกพี่น้อยเขาส่งมาให้สองอย่างใช่ไหมตอนนั้นไฟเบอร์ยังไม่มีใช่ไหมเจ๊ก็เลยเอาผสมกันเนี่ยครั้งแรกกับโกกาแฟกับโกโก้
ค่ะ ค่ะ อ่ากินมอคค่า กินผสมกันเนี่ยได้สารอาหาร33ชนิดค่ะเยลลี
ใช่ไหม ใช่ใช่ ใช่ค่ะคุณหนิงเนี่ยทำงานจนลืมดูแลตัวเองเนาะทุกคนในอยากจะเป็นอุทาหรณ์เนาะร่างกายเราก็มีร่างเดียวใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
ถ้าเราคุณไม่ดูแลเหมือนเจ๊ที่ละเลยร่างกายตัวเองมาเนี่ย มันก็จะแบบเสียคุณค่าไปเนาะถึงเราจะได้บริจาคร่างกายคนอื่นมามันก็เป็นของคนอื่นนะยังไงมันก็ไม่ใช่ของเราใช่ไหม
อืม ใช่
ของเราหนึ่งเดียวในโลกเนี่ยพยายามรักษาตอนนี้นี่เจ๊ก็จะไม่ยอมให้อะไรแปลกปลอมเข้ามาในร่างกายเจ๊จะดูแลรักษาสุขภาพของเจ๊เนี่ยด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของแม่มดเนี่ยตอนนี้อยู่ในสายเลือดของเราทั้งตระกูลเลยค่ะ
โอ
พี่ชายพี่สาว้ น้องสะใภ้ดื่มทานกันหมดขอบคุณแม่หนิงมากๆเลยเนาะที่ผลิตออกมาที่แบบเป็นสินค้าที่ราคาที่จับต้องได้
อืม ใช
เป็นสิน่ค้าที่แบบทุกเพศทุกวัยนี่ทานได้
คือไม่แพงเลยเนาะเจ๊คิตตี้ไม่แพงเลยบอกเลย
ตอนนี้เนาะ ใช่ใช่
ครูกุ๊กเป็นคนหนึ่งที่ไม่กินอาหารเสริมมาก่อนเพราะติดว่ามันแพงนี่แหละเจ๊คิตตี้สารภาพในนี้เลยเพราะติดว่าแพงเป็นคนที่แบบ
ใช่ เจ๊
เราก็ต้องมีลูกที่ต้องดูแลใช่ไหมคะแต่พอมาเจอแม่มดเฮ้ยซองหนึ่งอย่างตัวกาแฟตกซองละ25
ค่ะ
บาทเท่านั้นเองในราคาปลีก แล้วถ้าอยากกินประหยัดกว่านั้นเราก็เอาตัวเองมาเป็นหุ้นส่วน ก็ได้กินประหยัด
ใช่
ประหยัดลงและแถมได้ส่งต่อได้ธุรกิจกลับมาอีกใช่ไหมคะ